สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่จอยพาพี่น้องมากินกุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง พุ้นน่ะ พูนๆใหญ่ๆ จานใหญ่ๆพี่น้องจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดแม่ใหญ่จอยตำเองเด้อค่ะเด้อ ตำเองแซ่บเองพี่น้อง มื้อนี้จัดจ้านจัดเต็มจ้ะพี่น้องจ้า กินกับผักคะน้า ก้านคะน้าอ่อนๆ มะระ กระเทียม พริก ผักชี ต้นหอม แล้วกะใบสะระแหน่ขาดบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆกับแม่ใหญ่จอยเด้อมื้อนี้เด้อ น้ำลายไหลพี่น้อง นำเสนอเมนูแซ่บๆเนาะจ้ะช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเด้อ เอาใบสะระแหน่ห่อนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ ใบสะระแหน่ห่อนิดนึงพี่น้องจ้า นี่ จิ้มเข้าไปพี่น้องสิ จิ้มเข้าไปจ้ะ บุ้มบุ้มเข้าไปเลยพี่น้อง ทุกคนเลยนี่ มาเด้อ มาเด้อทุกคนเลยนี่ มาจ้ะ <laughs> กินนำกันพี่น้อง แซ่บ น้ำจิ้ม เปรี้ยว นัว เผ็ด ลงโตพี่น้อง กุ้งกะเนื้อหวานๆ จวดๆ สดๆ ตัวใหญ่ๆ สุดยอด บอกได้เลยว่าสุดยอด แซ่บๆ กับแม่ใหญ่จอยเด้อจ้าเด้อ ผักกะสิอันนี้เบิดแล้วพี่น้อง ผักกะสิเหี่ยลงแล้ว ข้ากะตื่นเต้นกับกุ้งเนาะ พี่น้องจ๋า ห่อใส่แบบนี้เลย มาเด้อ มาเด้อ กินกับแม่ใหญ่จอย แซ่บคักพี่น้องมื้อนี้ อื้อหือ จวดจวด จวดจวดพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่สะใจ คุย ผักกะหล่ำ แซ่บเวอร์วังอลังการพี่น้อง แต่ว่า กินเร็วหลายบ่ได้ เผ็ด เผ็ดแซ่บเวอร์วัง เผ็ดแซ่บเวอร์วังมาก ตามด้วยมะระ แล้วก็กระเทียม สะระแหน่ เกือบสมัครน้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้ม แม่ใหญ่จอยตำเอง สุดยอดอีหลี แซ่บมาก ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆกิน เผ็ดร้อนจริงๆเมนูนี้ เผ็ดร้อนแซ่บ แซ่บเวอร์วัง แฮ่งมาตำน้ำจิ้มเองแฮ่งสุดยอดพี่น้อง ยิ่งตำเองยิ่งเวอร์วัง ความแซ่บ แผ่ออกก็มี เป็นตัวแบบนี้ก็มี จ้ำพี่น้อง จิ้มเข้าไป การขนาดแช่เย็นไงกรอบๆ ตาโปนตาเหลือก แซ่บมันแซ่บทุกคน มันแซ่บเวอร์ พี่น้อง แม่ใหญ่จอยสิสมัครน้ำจิ้มนี่ละ มันแซ่บคัก สังเกตเบิ่งตา สังเกตดูที่ตา ฝนตก จะสิยกไปให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดหยัง สุดยอดพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆพี่น้องจ้าเฮ็ดกินเองอิ่มๆแซ่บๆสุดยอด อิ่มสะใจ สังเกตตาแม่ใหญ่จอย ว้ายพี่น้อง สุดยอดคัก สุดยอด สุดยอด เฮ้ย แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า กับแกล้มก็สุดยอดเลยพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเองแซ่บๆพี่น้องจ๋า แม่ใหญ่จอยกะขอตัวลาไปส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยด้วยเด้อจ้า ไห้แล้วพี่น้อง <laughs> บ๊ายบายจ้า สะใจ